เพื่อนส่งของมาจากเกาหลีนะครับผมส่งมาให้ประกอบใส่เคสให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เอามีตุ๊กตาหนึ่งตัวสองตัว อันนี้เป็นการ์ดจอ แรม บอร์ด ฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี สายต่อจอ สาย SATA Power Supply แล้วก็มีตุ๊กตาตัวที่สี่นะครับ หมดแล้วนี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราแกะเอาอุปกรณ์ต่างๆออกจาก bubble นะครับ มันจะมีทั้งหมด ห้า หก เจ็ดชิ้นประมาณนี้มี power supply ซี พี ยู บอร์ด RAM เอส เอส ดี hard disk การ์ดจอนะครับผม ห่อแยกชิ้นมาเลย ปลอดภัยทุกชิ้นนะครับผม น่าจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะ ถึงไทยนะครับ มีตัว ยู เอส บี มาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด เอาออก บอร์ดเป็น ASUS TUF Gaming นะครับ Gen Gen แปด Gen เก้า นะครับ ซี พี ยู เป็น ไอ เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ แล้วก็ แรม เป็น แรม สิบหก กิก แปด กิก สองตัวนะครับ บัต บัต สองพันสี่ มั้งนะครับ ฮาร์ดดิสก์ Toshiba แล้วก็เป็น เอส เอส ดี ของ Crucial นะครับ เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวฝากตุ๊กตาไปให้ลูกด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไปส่งให้ที่บ้านเลยนะครับ หลังจากประกอบเข้าเคสเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นการ์ดจอ การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก กิก ของ Colorful นะครับ มี สอง พัดลมต่อไฟ หก พินตัวนี้นะครับ มี backplate ด้วยนะฮะ นี่นะครับ Colorful Power เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ ประกอบใส่เคสเรียบร้อย จัดสายเรียบร้อยก็ปิดฝาครับ นี่ถ่ายให้ดูว่าจัดสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดฝาสองข้างนะครับ เคสเป็นเคสใหม่ครับ Neolution อ่า เปิดดูว่าเข้า Windows เดิมได้ไหมนะครับผม อ่า หมุนฝาน็อตก่อนให้ครบบนล่างทั้งสองฝั่งนะครับ หลังจากน็อตแล้วเราก็เปิดเครื่องดูครับ อ่า ว่าเข้า Windows เดิมได้ไหมนะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ต้องลง Windows ด้วย อ่า เข้าได้อยู่นะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ